ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทยังไม่ลืมคุณยายหมุน ซึ่งเป็นโยมอุปถากที่มีคุณเมื่อหลายสิบปีก่อน ตั้งแต่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเดินทางมาธุดงค์แถวจังหวัดอุดรธานีค่ะ และเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้แวะเยี่ยมครอบครัวคุณยายหมุนพลไทย ที่บ้านพรานเหมือนตำบลบ้านขาว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หลังจากเสร็จงานจากวัดยอดแก้ว หลวงพ่อพระสวยวัดหนองคายค่ะ โดยท่ามกลางญาติโยมจำนวนมากเลยนะคะ ที่ทราบข่าวว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจะเดินทางมาที่บ้านคุณยายหมุนญาติโยมก็มารอกราบสักการะหลวงปู่ศิลาสิริจันโท และหลวงปู่เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวของคุณยายหมุนนะคะ เป็นครั้งที่2ของปีนี้แล้วค่ะ และเมื่อครั้งก่อนนั้นนะคะ หลวงปู่ศิลาได้เดินทางมาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 จะกี่เดือนจะกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ยังแวะเยี่ยมเยียนคุณยายหมุนโยมอุปถากที่มีคุณต่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเมื่อหลายปีก่อน ท่านไม่เคยลืม ท่านก็จะแวะเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผ่านเส้นทางบ้านพรานเหมือนนะคะ ก็จะแวะเยี่ยมคุณยายหมุนเสมอเลยนะคะ นี่คือความเมตตากรุณาของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ได้กราบสักการะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทในวันนี้ด้วยค่ะ